Can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ THE JA TV วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blood Samurai สอง นั่นเองครับวันนี้ โอเคครับก็เหมือนเดิมครับ จากที่ผัดผ่อนผัดผ่อนผ่อนผันผัดผ่อน <laughs> ไปหลายวันหลายทางแล้วที่ จะไม่ได้ก็ไม่ได้รีวิวเผ่าเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเผ่าให้ก็จะ ทั้งหมดก็จะมีกี่อันนะ มี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเผ่าเนาะที่เข้ามาใหม่ที่ผมยังไม่ได้อัปเดตเลย โอเคเดี๋ยวไปดูตัวแรกเลยอัปเดตที่อัปเดตมานะครับ อ่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันชื่อว่าบาเคโนโกะเนาะเป็นจิ้งจอกหนึ่งหางนะ เอ่อที่มีหางเป็นไฟเนาะ โอเคครับเอ่อเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูเนาะ อ่าประมาณนี้ skill แรกนะครับ skill แรกจะเป็นการคำรามเพื่อหยุดการต่อสู้นะครับก็เป็นการคำราม จะเป็นออร่าสีฟ้าขึ้นมานะครับเป็นการคำรามออกไป ทีนี้ เอ่อจะทำให้ศัตรูหยุดหยุดนิ่ง skill ที่สองนะครับเป็นการควันทีเดียวครับลงไปที่พื้นแล้วจะทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะทั้งสอง skill เลย นะ ก็จะประมาณนี้ โอเคงั้นไปดูตัวที่สองกันเลยนะครับก็คือมิโนทอร์เนาะมิโนทอร์นี่ครับจะ อ่าจะมีทั้งหนึ่งและสองเนาะนับเป็นตัวเดียวกันได้หรือเปล่า <laughs> โอเคนับเป็นคนละตัวเนาะมิโนทอร์หนึ่งนะครับอ่ามิโนทอร์ที่ไม่มีเลขสองครับจะเป็นการกระทืบพื้นนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู กระทืบพื้นเพื่อให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังไป แล้วก็ สร้าง damage ความเสียหายเยอะพอควรนะ คือคือดีเลยอะแล้วก็ skill ที่สองนะครับจะเป็นการพุ่งชน พุ่งเพื่อให้ศัตรูโดน damage และกระเด็นถอยหลังนะครับเป็นเป้าหมายเดียวแต่ถ้าโดนน่าน่าจะเป็นคู่ได้มั้งถ้าโดนสองคนแต่ส่วนมากบอสก็มีแค่บอสตัวเดียวเนาะ ยกเว้นพวกบอสที่ อ่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเป็นมอนตัวเล็กๆที่หลายตัวที่ผมมาแค่ดูวันนั้นนะเนาะโอเคงั้นไปดูมิโนทอร์สองก็คือเจ้าตัวนี้ที่ผมเป็นเผ่าของเขาอยู่นี่ตัวนี้นะ มิโนมิโนทอร์สองนะจะมีทั้งสองมีทั้งหมดสอง skill นะครับ skill แรกจะเป็น skill คำรามนะครับจะเป็นแต่จะเป็นออร่าสีแดงซึ่งต่างจาก เป็น skill ของไอ้เจ้าจิ้งจอก หางไฟหางเดียวเนาะ แล้วก็จะมีเป็น ทางด้านของทำให้ศัตรูหยุดนิ่งเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนจะไม่สร้าง damage กับบอสนะ เท่าที่ผมเห็นมาจะทำให้บอสหยุดนิ่งเฉยๆอะ โอเคเนาะ แล้วก็ไปดู skill ที่สองก็คือ skill ที่เหมือน skill ของมิโนทอร์หนึ่งเลย เป็น skill พุ่งชน เนาะ สามารถพุ่งชนเป้าหมายได้เนาะ แต่จะวงใหญ่กว่าของมิโนทอร์หนึ่งสักหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค งั้นไปดูเผ่าที่หนึ่ง สอง สาม สามนะ เผ่าที่สามจะเป็น เอ่อ ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ผมแปลว่า เอ่อ โช โชเคนนะ หรือจะอ่านว่าโชคังผมก็ไม่แน่นภาษาจีนเท่าไหร่ เรียนภาษาจีนไม่ค่อยเก่ง <laughs> โอเคครับ ก็ปกติแล้วโช ไอเจ้า เจ้าตัวนี้ครับ โชเคนหรือโชคังเนี่ย มันจะไม่มีปีกงอกออกมาจากเหมือนที่อันนี้นะ มันจะใช้ skill จะเพิ่ม passive นะครับ เอ่อ พอแปลงร่างปุ๊บ จะทำให้มีอัตราฟื้นฟูเลือดที่ ประมาณสามเท่านะ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย สี่ สี่ สี่หน่วยมั้ง สี่หน่วย เนาะ แต่จะมี cooldown สามสิบ เอ้ย สามร้อยวินะ คือค่อนข้างนานเลย แล้วก็อีก skill นึงนะครับ จะพอแปลงร่างแล้วเราจะให้มือไอ้ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย มือเนี้ย ไป ยก อ่า เขาเรียกอะไร ยกหินข้างหลังมาเฟี้ยง มาเฟี้ยงใส่เนาะ เฟี้ยงใส่ศัตรูด้านหน้า ซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงเลยเนาะ ประมาณ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะผมก็ยังไม่เคยไปคำนวณได้ แล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่ โอเคครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นเผ่าที่ชื่อว่าคลัมปัสนะครับ จะมีทั้งหมดสอง skill เหมือนกันนะครับ skill แรกนะครับจะเป็นการ ขวัญไปข้างหน้าประมาณสามหรือสี่ทีนี่แหละ เป็น เป็นขวัญสีแดงเนาะ เออเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูนะ ประมาณนี้ โอเคเนาะ แล้วก็เป็น skill ที่สองนะครับ จะปล่อยบอลไฟออกจากมือไป แล้วก็จะ สร้างความเสียหายที่ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยเนาะ เป็น knockback ทั้งสอง skill เลยนะ เออ ค่อนข้างดีนะคำสำหรับเผ่าคัมปัสตัวนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับห้าเผ่าก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่เกริ่นกันมาก็ห้าเผ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ See you เถอะ bye แล้วเจอกันครับ คลิปหน้านะ bye.